สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้มื้อสันวันดีเด้อ มื้อขึ้นสามค่ำเดือนสามพี่น้องค่ะ เป็นทุกๆปีที่แม่ใหญ่เก่งต้องมีพิธีรีตอง อืม ขึ้นเล้าขึ้นแคเออ แต่งให้แม่โพสพเด้อพี่น้อง เฮาได้กินได้อยู่นำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ นี่มาเบิ่ง แต่ว่าแม่ใหญ่เก่งก็กล่าวบ่ค่อยเป็นดอกหวะ นี่มีหยังแหน่นี่พี่น้องคะ มีแป้ง มีอาหารหวานคาวผลหมากรากไม้ มีปลา มีกล้วยนี่พี่น้องค่ะ เออ มื้อนี้พี่น้องเฮ็ดไป ปีนี้เฮ็ดหยังให้เบิ่ง อยากได้ข้าวหลายๆ อันนี้เป็นความเชื่อของพ่อของแม่เฮาเนาะพี่น้องเนาะ เป็นความเชื่อมาแต่ใดแต่ไรล่ะพี่น้องคะ เวลาที่เอาข้าวขึ้นเล้าแล้วเพิ่นสิมีการแบบว่าจกเล้าจั่งซี้นะพี่น้องคะ อืม อ่า ผู้ใดเพิ่นเฮ็ดความเชื่อของเพิ่นเพิ่นก็บ่อึดอยู่อึดกินเนาะพี่น้องคะ อืม ข้าวพอสิเบิดเพิ่นก็บ่เบิดเดะพี่น้อง อืม ข้าวบ่พอเบิดเพิ่นก็บ่เบิด ได้แจกพี่แจกน้องเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นแต่แค่ข้าวปลูกเด้อพี่น้องเด้อนี่ อยู่เทิงเล้านี่ก็เก็บแต่แค่สายพันธุ์ไว้โตสายพันธุ์ไว้ถ้าทำพันธุ์ปีหน้าเด้อพี่น้องเด้อนี่ อันนี้ของแม่ใหญ่เก่งเป็น เป็นข้าวปลูกขึ้นเล้าไว้ แต่ว่าหมู่ข้าวกินหมู่ที่สิเฮ็ดสายพันธุ์ก็อยู่ข้างล่างเด้อพี่น้องบ่เอาขึ้นมาเด้อพี่น้องบ่เอาขึ้นมาเด้อพี่น้องเด้อ ลองเฮ็ดเบิ่งเพื่อเหลือล้นเล้าจั่งซี้นะพี่น้อง เพื่อบ่อึดบ่อยากผู้ใดขาดแคลนผู้ใดที่ปีใดก็โอ๊ยอึดข้าวอึดน้ำจั่งซี้แหม เออแม่นมีน้อยก็เฮ็ดเพิ่นเอาน้ำอบน้ำหอมเฮ็ดให้เพิ่นฮอดมื้อฮอดวันจั่งซี้แหมพี่น้อง ก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า เพราะว่าแม่ใหญ่เก่งก็แม่เลาก็ให้เฮ็ดทุกปีเนาะพี่น้อง อืม ถึงแม้นว่า เออ สิคำเว้าคำจาก็เว้าบ่เป็นอิหยังซี้ก็ขอเพิ่นเอาเด้อ ขอจากอั่นแม่โพสพแหมจ้าพี่น้องคะ ขอเพิ่น เออ เฮ็ดนาก็ให้ได้หมานข้าวหมานน้ำให้ได้หลายอย่าอึดอย่าอยากจั่งซี้แหม อยากได้หยังก็ขอเอาจั่งซี้แหมพี่น้องคะ อืม ก็เฮ็ดเบิ่งพี่น้องคะ ผู้ลางคนเพิ่นบ่อั่นได้เฮ็ดเนาะ เพิ่นก็ให้ลองเบิ่งหั้นแหม มันสิบ่ได้อึดข้าวอึดน้ำแหม ตักปานใดก็บ่บกเดะพี่น้อง ยามตักเพิ่นก็ให้ว่าอั่นไม่บกบ่บกบ่บกจั่งซี้แหม บ่บกบ่บกจักเที่ยจั่งซี้แหมพี่น้องบ่เบิดจักเที่ยจั่งซี้นะ ก็ฮอดอั่นยามเราลงนาอยู่เดะล่ะ ยามอึดข้าวก็ก็ไปจบปีคือกันก็ก็บ่เบิดเนาะพี่น้องเนาะ อืม นี่ล่ะมื้อนี้แม่ใหญ่เก่งมื้อสันวันดีนี่ล่ะก็เลี้ยงเพิ่นเนาะพี่น้องค่ะ อืมก็แล้วแต่พี่น้องสิหาได้เนาะพี่น้อง มีก็มีปิ้งปลา มีอันพวกเผือกพวกมันนี่ล่ะพี่น้อง อ่าก็มีไข่ นี่ก็มีไข่เนาะพี่น้อง มีข้าวเหนียว มีเหล้า มีน้ำ มีคำหมากคำพลูมีผ้าซิ่นผ้าไหมจั่งซี้แหมจ้ะพี่น้องคะนี่ อืมน้ำอบน้ำหอมไว้ถ้าซิดเพิ่นจั่งซี้แหมจ้ะพี่น้องคะ ขันห้าแล้วก็ใบอั่นใบยอใบคูนจั่งซี้นะพี่น้องคะ เออ ก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อืมก็ลองเบิ่งเด้อ ปีนี้ก็บ่เอาขึ้นหลายพี่น้องคะปีนี้แม่ใหญ่เก่งบ่เอาขึ้นหลายแม่ใหญ่เก่งสิเอาไว้อยู่ข้างล่างเขาเพราะว่า อืมเอาข้าวนี่ไว้ข้างล่าง แต่ว่าตัวนี้น่ะสิมีแต่เป็นสายพันธุ์แต่ละสายพันธุ์เด้อพี่น้องเอาไว้ถ้า อันหว่าน เอาเก็บขึ้นมาไว้เอาไว้ถ้าหว่านปีปีต่อไปนะพี่น้องค่ะนี่ก็มีแต่สายพันธุ์เด้อค่ะ พี่น้องอยู่อยู่เทิงเล้าแม่ใหญ่เก่งจ้ะนี่ หมู่นี้ก็สิมีพวกกีบเดียวพวกหอมสยามจั่งซี้ล่ะพี่น้องค่ะนี่นี่เบิ่งนี่ นี่ ก็บ่หลายดอก แต่ว่าก็บ่บ่บ่อึดกินดอกพี่น้องก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ก็หม้มปีสู่ปีนั่นล่ะคันเราเฮ็ดจั่งซี้เนาะพี่น้องค่ะ เห็นบ่น้อ อืม ปีนี้บ่เอาขึ้นเบิดพี่น้อง เอาไว้ข้างล่าง ไว้ข้างล่างเรือนพู้นล่ะ จ้ะเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ อันเฮ็ดให้เพิ่นทุกปี อืมก็เฮ็ดเบิ่งผู้ใดบ่เคยเฮ็ด ขอบคุณเด้อค่ะ พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ใหญ่เก่งนำแหน่จ้า ขอบคุณค่ะ